เว้าหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะอ่าคือเห็นน้องจ้อยเพิ่นแชตมาหาน้องตู้ไซพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิให้ F C ฟังนำกันพี่น้องเอ้ยอืม
อุกเด้อ้ายผู้ชายเอ้ย ถึงยามได้แลเธอสิได้ง้อบาด ว่าสิแล้วก็บ่ได้แล้วซ้ำมัน
เพิ่นก็ส่งคลิปมาพี่น้องเนาะคลิปเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยอ่าส่งมาให้น้องไซอ่าเพิ่นเว้าว่าอุกใจเด้เพิ่นว่าเนาะอ้ายตู้ไซเอ้ยเพิ่นว่าเพื่อนก็บ่ได้ย่อเพิ่นว่าพี่น้องเนาะอ่าอุกใจย้านบ่ได้เฮือนย้านบ่เฮือนบ่แล้วอะไรพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องแล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนาะสิมาแจ้ง F C พี่น้องเอ้ยเนาะแจ้ง F C ทุกท่านที่น้องตู้ไซพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเก่าและใหม่ก็คือว่าน้องตู้ไซอ่ะเปิดภาพมาพี่น้องเนาะอ่าช่วงค่ำๆมืดๆพี่น้องเอ้ยตะเวนกำลังตกพี่น้องเนาะโอ้ว้าวโท้ท้องฟ้าสวยงามเสมอนี่แหละพี่น้องพี่น้องเนาะฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยโอ้บรรยากาศช่วงยามนี้อ่านี่ก็เป็นโรงหมอเนาะพี่น้องเนาะโรงหมอใหญ่เมืองอุทุมพรพี่น้องเอ้ยอ่าขี่ขึ้นมากายขึ้นมากับนี่สิเป็นห้านของน้องตู้ไซพี่น้องเนาะห้านแม่น้องตู้ไซอ่าเป็นขายเฟอขายปิ้งทุกอย่างพี่น้องเนาะอ้าวน้องเอ้ยก่อนอื่นเบิดกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง F C เบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไซปันสุขอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่ามื้อนี้อ่าลงคลิปไปคลิปหนึ่งพี่น้องเนาะก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พอดีว่าคาเวียกหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็เลยว่าอ่ามาปิดร้านซอยแม่มื้อนี้เพราะว่าพ่อเพิ่นพ่อน้องไซเพิ่นเฮ็ดแอ้มเรือนแหละพี่น้องเนาะแอ้มเรือนใหม่หั้นแหละที่เพิ่นม้างหั้นนะพี่น้องเนาะอ่าบัดเพิ่นแม่แอ้มผู้เดียวน้องไซก็เลยว่ามาล้างถ้วยมาปิดร้านซอยแม่มื้อนี้เนาะกับน้องๆพี่น้องเอ้ยเอ่อเอาพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องไซก็สิมาเว้าหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะอ่าคือเห็นน้องจ้อยเพิ่นแชตมาหาน้องตู้ไซพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิให้ F C ฟังนำกันพี่น้องเอ้ยอืม
อุกเด้อ้ายผู้ชายเอ้ย ถึงยามได้แลเธอสิได้ง้อบาด ว่าสิแล้วก็บ่ได้แล้วซ้ำมัน
อืม
ວິດນີ້ລະຍອມບໍ່ໄດ້ເລີຍຕູ້ໄຊເອີຍ ເຮືອນນະ ກໍບໍ່ແມ່ນເດືອນສິບສອງ ອຸກເດ້ອ້າຍຕູ້ໄຊເອີຍ ເຮັດຍາມໃດອ້າຍຊິໄດ້ຍອມ
เพิ่นก็ส่งคลิปมาพี่น้องเนาะคลิปเพิ่นให้พี่น้องเอ้ย อ่าส่งมาให้น้องไซ อ่าเพิ่นเว้าว่า อุกใจเด้เพิ่นว่าเนาะอ้ายไซเอ้ยเพิ่นว่าเพื่อนก็บ่ได้ย่อเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ อ่าอุกใจ ย้านบ่ได้ เฮือนย้านบ่เฮือนบ่แล้วอะไรพี่น้องเอ้ย อ่าก็เว้ามาหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ ว่าสิแล้วไวๆก็บ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ ตายต้นสงสารน้องจ้อยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่ามีหยังน้องอุไซ ก็คอยบอกคอยสอนน้องเพิ่นมาโดยตลอดพี่น้องเนาะก็ฮักแพง ซ้ำอีกน้องน้องชายของน้องอุไซอีกคนหนึ่งพี่น้องเนาะก็ฮักแพงคือถึงสิบ่แม่นญาติพี่น้องแม่นอันลูกพ่อแม่เดียวกันก็อย่าพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องเพิ่นเฮาก็ แบบว่าฮักแพงหั้นนะพี่น้องเนาะอ่าฮักแพง อีตนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยอีตนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า น้องชายก็มีแต่ให้กำลังใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็บอกว่าอ้าย แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายท่านหลายคนก็สิช่วยให้เต็มที่พี่น้องเนาะอ่าน้องเพิ่นก็ มีกำลังใจขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็ อ่า น้องชายไปหาเพิ่นก็วานนี้นะเพิ่นก็หน้าตาเพิ่นก็บ่อยากสดชื่นปานใดพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่น อ่าสงสัยเพิ่นมีแนวคิดหั้นแหละพี่น้องเนาะน้องชายก็บ่ได้ถามเพิ่น อ่า มื้อนี้ก็บ่ได้ขึ้นไปพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องแล้วก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนาะสิมาแจ้ง F C พี่น้องเอ้ยเนาะแจ้ง F C ทุกท่าน F C น้องตูไซพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งเก่าและใหม่ ก็คือว่า น้องตูไซ จะเปลี่ยนชื่อ YouTube ใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่า ชื่อเก่ากะ ไปแม่เพิ่นไปดูหมอเพิ่นท้วงมานั่นนี่ให้เนาะอ่าว่ามัน บ่ได้นะเนาะ อ่าน้องไซเลย สิมาเปลี่ยนชื่อใส่ชื่อแท้บัดนี้พี่น้องเนาะอ่าชื่อปัจจุบันนี้น้องตุไซปันสุข อันนี้น้องไซสิมาเปลี่ยนเป็นอ่า อ่าพัดไซ Channel พี่น้องเนาะ พัดไซ Channel พี่น้องเอ้ยคือว่าบ่าวพัดไซ Channel พี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยว พาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะพัง อีกมื้ออื่น มื้อแลงนี่แหละพี่น้องสิเปลี่ยนแล้วก็คลิปนี้น้องไซลงไปก็บางเทื่ออ่าขอคำแนะนำจาก F C F C ในพี่น้องเนาะเม่นมาบอกน้องไซแน่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ในใจนี่มีแล้วเนาะมีสามชื่อ แล้วก็ F C ตั้งให้ชื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ F C เพิ่นว่าให้ใส่มีไซ Channel หรือว่ามีไซ อ่าสายบุญเพิ่นว่าเนาะ อ่าแล้วก็อีกชื่อหนึ่งนี่เป็นชื่อหมอดูเพิ่นท้วงมาเพิ่นว่าทิดไซ Channel แล้วก็ชื่ออีกชื่อหนึ่งนี่เป็นผัดไซ Channel พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีสามชื่อพี่น้องเอ้ยแต่น้องไซนี่ใจนี่มีแล้วอ่าอยากให้ FC เม่นมาบอกว่าสิตรงกันกับชื่อน้องตุไซหรือบ่พี่น้องที่น้องตุไซคิดไว้นะพี่น้องเนาะอ่าเอาโอเคพี่น้องบัดนี้เดี๋ยว เปล่าละให้ห่างพาน้องๆพาพา FC ไปเบิ่งทางน้องชายน้องชายเพิ่นล้างถ้วยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเข้าไปหาทางแม่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศช่วงแลงพี่น้องเนาะ อืม รถก็แล่นวุ่นวันวุ่นวันพี่น้องเอ้ยรถลายช่วงนี้ก็ มีบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ มีบุญ แต่งตัวชิวๆเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ใส่เสื้อกล้ามเสื้อธรรมดาพี่น้องเอ้ยก็อยู่ห้านอยู่เพื่อนเนาะ ผมลูกค้าเข้ามาแล้ว อืม เอาหยังเนาะ อืมแม่มาขาย ปิ้งปลาสิบห้า อ่าขายเลยเนี่ย
แล้วสองอันเสาหาไป มันโลละอันนั้นสามสิบห้าเลย มันแม่นโลสามหาคือในเก่าหมดแล้ว
ขายเครื่องเนาะคำแน่แล้วมื้อนี้ก็
อ่ากาแฟ
อ่า
จ้า
อืม เนี่ยหางใส่กับขาย สิเบิดแล้วพี่น้องช่วงแรงเบิดปิ้งปิ้งในตอนเช้า มีใครหรอกใครลูกยังไง อืม FC ผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนได้พี่น้องเนาะ เป็นแม่ สบายดีเด้อแม่เด้อ
ได้ดี
โอ้ย หยัง ใช่น่ะยังบ่ไปล้างถ้วยอยู่
นอนเลย ไอ้แม่นางวิ่งทอดได้ว่าไข่คิด
ให้มันค่ำเลยฮะ น้องสาวกับน้องชายเพิ่น เนาะ เอาไว้เอาไว้ให้สิล้างซอยนี่ ล้างก็ไม่บ่ น้องก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องสาวน้องชายก็บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ย อากาศมันเปลี่ยนเนาะ ปึ๊บเบิ่งหาบ่อนนั้น หอยกล้องก่อน ปึ๊บ หอยเสยเด้ มันเป็นหยังบ่นี่เนาะ มืดพี่น้องเอ้ยปกติบ่ได้ล้างค่ำปานนี้เลยพี่น้องเนาะ มื้อนี้อ่าล้างจนค่ำจนมืดแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ เนี่ยบ่อนล้างถ้วยก็สิ อ่า ดำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า บ่อนเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดอ่าล้างถ้วยนะพี่น้องเนาะ อ่านุ่งใส่ก็ล้างข้างในแล้วพี่น้องเอ้ยกับมันค่ำแล้วมันอยากมืดนะพี่น้องเนาะ นี่มันแม่ทิว นี่นี่ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ ใส่สีล้างเองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องสาวเพิ่นรับเลยน้องสาวกัน น้องสาวบอกล้างใส่ก็นอนรับเลย เออ เอ๊ะพี่น้องเวียกน้องไซ เวียก มาแต่เวียกก็ซอย มาล้างขวดซอยแม่พี่น้องเนาะบางมื้อแต่ว่าเมื่อก่อนช่วงเที่ยงผมมาล้างทุกมื้อเนาะ ช่วงนี้บางเทื่อค่าเวียกก็บ่ได้สุมา มีแต่ว่าพ่อเพิ่น พ่อน้องไส้เพิ่นค่าเวียก ได้มาพี่น้องเนาะปิดห้าน เอาไว้ทิว ล้างกับน้องชายพี่น้องนี่เนาะ น้องชายก็อยากอายกล้องเนาะบ่กล้าเข้ากล้องปานใด คัน คันกินแหละไว้น้องชายอะ คันซื้อขนมมานี่ว้าว ทางเบิ่งพี่น้องเนาะมื้ออื่น จักสิไปทางใดพี่น้องเอ้ย เทื่อก็ขึ้นไปทางบ้านสร้างแก้วบ้านพ่อแก้วบ้านน้องจ้อยพี่น้องเนาะ บางทีก็ว่าไปหาอ่า ไปเยี่ยมยามทาง สาวจอยหรือว่าสาวแต๋วแล้วก็สาวน้ำพลพี่น้องเนาะ อ่า เฮ็ดของทาง ทีมงานใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะ มีบ่ F C สาวแตงนี่สาวแต๋ว F C คลิปน้องไซพี่น้องเนาะ F C น้องไซ อยากสิได้ยินเสียงสาบคักหรือบ่พี่น้องเอ้ยมันไกลแน่บ่มีไมค์แน่
ไล่นี่ไหมลูก ไล่แม่มาชวนกินข้าวกับอ่อมกบ
ไปเฮ็ด เราสิมาให้บ่
แล้วกำลังแกะ นอนรับเลยลูกสาวเขามันขายหัวเขา
ไล่ไปไว้ทิว
กินกับทิวได้นี่
น้องสาวก็ไข่ซ้ำน้องเอ้ยเนาะ
ไปชูดได้ลูกเอ้ย
อ้ายก็ฮักก็ไข่อ้ายฮักก็เศร้า ผู้อ้ายก็ ผู้ตุ้ยตุ้ย
มาละอ่าเป็นจังดิ มาล่างเอ้ยไว้ไว้ลูกบ่เห็นดอกบ่ได้เห็นหน้า เห็นแต่ก้น
แล้ว เขาเวียกอยู่
มาละอะไร สาวนอนรับ
ก็บางง่ายเบิดแล้วเนาะนั่งลงดีๆก็ ยังลงมาแน่ตอกสูงจอยพลาดตัวเอง บอกบ่จื้อเลย จังนาทีเลย หึ
สิบ สิบ
สิบเลย
สิบสอง
มาล่างรถมาไล่ดิ
ปิดได้ละ
โอ้ยมาไล่จะสอง
ขึ้นให้มัน
ขึ้นนี่ เอาเร็วเร็วเร็วสิแล้วเลย เขาเรียกเขาเรียกล่างถ้วยเนี่ยเลย ขายบดีบันไดพี่น้องเราเมยเนาะ ถ้วยบ่คอยลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพักห้านช่องมือพี่น้องเนาะพักห้านช่องมือ น้องชายกับก้าวมาไล่พี่น้องเอ้ยนายกล้อง เดี๋ยวแล้ว
ระวังชูนนะเด้อ
ลูกให้จูดเข็มเลย น้ำตา เรียบเรียบร้อยเนาะอ่า บ่ลายเป็นไง ยากยากล้างถ้วยสิพี่น้องเนาะ <coughs> อ่ะนี่เนาะ อ่าจ้ะ อาหารเนาะ ขายเงินขายของ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะ หาทางเบิ่งอ่าพี่น้องติดตามชมกันเนาะว่าน้องไซสิไปทางไหนมื้ออื่นพี่น้องเนาะอ่าบางทีก็ขึ้นไปทางบ้านพ่อแก้วบางทีก็ขึ้นไปหาทาง อ่าสาวแตวคือว่าสาวพลเนาะพี่น้องเนาะโดยพี่ภาพไปกันนะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเด้อโดยสถานีเขาก็ว่าสบายดีสบายดี